สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยเลยนะคะ ในวันนี้เราจะพามาเจอกับรถยนต์คันนี้เลยนะ ที่แสนประหยัดมากที่สำคัญคันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์สภาพป้ายแดงเลยนะ คันนี้จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลย คันนี้เนี่ยเป็น Toyota Altis Hybrid รุ่นท็อปนั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้รถใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 20,000 กิโลเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถยนต์คันนี้จะสวยขนาดไหนกันนะ เรามาเริ่มดูกันที่ตัวรถก่อนเลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัวโฉมใหม่นะ ก็คือเป็นตัวโฉมปี 2020 นั่นเองนะ แล้วก็หน้ากระจังของเราเนี่ยด้วยความที่คันนี้เป็นไฮบริดนะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์เป็นสีฟ้าเพิ่มเติมเข้ามาแบบนี้เลยเนาะ คันนี้นี่ใครหาอยู่นี่ต้องเรียกว่าคุ้มมากๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน คือภายในเนี่ยใหม่กริบมากๆนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูภายในเรามาชมรอบคันกันก่อนล้ออัลลอยของเราเนี่ยก็จะเป็นสเปคเดิมจากศูนย์นะคะ ส่วนดอกยางเนี่ยก็ยังอยู่แน่นๆเต็มๆอยู่เลยนะคะ ดอกยางยังเต็มอยู่ คันนี้เนี่ยเป็นล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วนั่นเอง สีนี้เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลรักษาง่ายด้วยนะ คันนี้เนี่ยภาษีพรบจะหมดในปี ต้นปีหน้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังใช้ได้อีกยาวๆเลย นี่เลยนะคะ รุ่นท็อปก็คือเป็นรุ่นไฮนั่นเองนะ ซึ่งต้องบอกว่าเหมาะกับยุคนี้มากๆ เพราะว่าประหยัดน้ำมันมากจริงๆเลยเนาะ เดี๋ยวหญิงจะเปิดในส่วนของฝาท้ายให้ดูก่อนนะคะ คันนี้เนี่ย Toyota Corolla Altis นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นไฮบริดนั่นเอง เรามาดูด้านท้ายกัน ข้างหลังกว้างมาก ข้างหลังกว้างมากจริงๆคุณลูกค้า กว้างแบบกว้างเหลือเชื่อ นี่ แล้วก็ยางอะไหล่มีมาให้ครบนะคะ รถยนต์คันนี้รับประกันว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ สีเดิมหมด ฝาท้ายเดิมหมดนะคะ นี่เลย มีเซ็นเซอร์ให้ มีกล้องถอยหลังมาให้ครบหมดทุกอย่างเลย ไฟท้ายก็จะเป็นตัวใหม่แล้วนะคะ มีความโฉบเฉี่ยวมากๆ มีความโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ นี่เลยนะคะ ไฟท้ายมีความโฉบเฉี่ยวมากๆเลย ใครหารถที่ใช้งานแล้วประหยัดน้ำมันหญิงขอนำเสนอเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยเนาะ
เห็นนี้กินใหม่ยังอยู่
คันนี้เนี่ยเดี๋ยวพาดูด้านหลังก่อน ถ้าใครอยู่ใกล้ร้านหญิงเนี่ยหญิงอยากให้มาดูรถมากๆ เพราะว่าคันนี้เองนะพอเข้าไปนั่งในห้องโดยสารเนี่ยกลิ่นใหม่ของรถป้ายแดงยังอยู่เลยนะคะโหแบบ คือลูกค้ามือแรกเนี่ยต้องบอกว่าใช้ไม่คุ้มเลยนะ แต่ว่าพอเรามาเป็นซื้อมือสองเนี่ยราคามันก็จะ drop หายไปเยอะนะคะ คันนี้เนี่ยตอนป้ายแดงก็จะอยู่ล้านกว่า ประมาณ1,100,000นะคะคร่าวๆนะ เพราะว่าของเขาเป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนี่เลยนะคะ ข้างในใหม่มากคุณลูกค้า แล้วก็คันนี้เนี่ยทางร้านนะคะ ก็แถมฟรีในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ให้ด้วย 10,000 กิโลนะ แล้วก็เดี๋ยวหญิงเข้าไปสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ รุ่นท็อปเนี่ยก็ออปชั่นของสเปคศูนย์เนี่ยก็คือมาครบหมดเลยนะคะ กุญแจเป็นแบบนี้นะ เหมือนของ Toyota Camry นะคะ ก็เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวรอหน้าปัดขึ้นนิดนึงนะคะ หน้าปัดของเขามีความหรูหราพรีเมียมมาก ตอนนี้เนี่ยเลขไมล์ใช้ไปที่ 20,000 เห็นไหมเอ่ย 24,788 นะคะ 24788 นั่นเอง มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะ นี่เดี๋ยวจะหาว่าหญิงพูดมั่ว เห็นไหมคะ มีทุกระยะเลยหมื่นหมื่นก็คือเขาจะเป็นระยะครั้งถัดไปที่เข้านะคะ ก็คือเห็นไหมครั้งถัดไปรอบแรกเขาเปลี่ยนมาเข้าอีกทีก็ 19,000 29,000 อะไรเงี้ยนะ ก็คือมีประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะแหละ อันนี้ก็คือครั้งถัดไปเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 30,000 กว่า ซึ่งคันนี้นะคุณลูกค้าใครที่ซื้อสด มีประกันภัยชั้น1ให้ด้วยนะคะ มีประกันภัยชั้น1ให้ด้วยก็คือ กรณีซื้อสดเท่านั้นนะ ถ้ากรณีซื้อสดเนี่ยจะมีสามารถใช้ประกันภัยชั้น1ได้ถึง ปลายปีเลย คันนี้นะคะ ประกันภัยชั้น1เนี่ยก็จะหมดประมาณเดือน 12 นั่นเอง อันนี้ที่กล้องจับอยู่เป็นที่ชาร์จแบตนะคะ เป็นที่ชาร์จแบตของมือถือนะคะ อันนี้ให้ดูสภาพภายใน คือเขาเรียกว่า 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ ถ้าท่านไหนอยู่ใกล้ร้านหญิงเนี่ยแวะมาดูเลยนะ เพราะว่ารถสวยรถสดมากๆ แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องบันทึกการเดินทางหน้าหลังเลยนะ อันนี้เป็นอย่างดีเลยนะ เพราะว่าเขาเชื่อมมาเลย เป็นอย่างดีเลยนะคะ อันนี้เป็นของ Toyota เลยนั่นเองนะ รถยนต์คันนี้รับประกันไมล์แท้ให้ แล้วกลิ่นใหม่ยังอยู่เลย ใครหาอยู่นี่คุ้มมากๆนะคะ ออปชั่นมาครบทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็น Engine Start แล้วคันนี้เนี่ยมีระบบกันออกนอกเลน มีให้ครบหมดเลยนะคะ มีระบบแจ้งเตือนลมยางให้ด้วยนะคะ คือเรียกได้ว่าคุ้มแสนคุ้ม ที่สำคัญ คันนี้เองเนี่ย ตอนป้ายแดงเนี่ย ราคาประมาณ1,100,000 กว่านะคะ แต่ว่าวันนี้รถใช้ไปเพียงแค่ 20,000 กิโลนะคะ คุณลูกค้ารถใช้ไปเพียงแค่ 20,000 กิโล แต่วันนี้ราคาพิเศษของคันนี้นะ จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ใครได้ไปคือคุ้มมากจริงๆ ประกันภัยชั้น1ก็ยังอยู่นะคะ และที่สำคัญได้รถในสภาพ เรียกว่าป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะ คือ คันนี้ถ้า 100% ของป้ายแดงเนี่ยหญิงว่าคันนี้น่าจะสักประมาณ 98% น่ะถ้าไม่เชื่อแวะมาดูที่ร้านหญิงได้เลยนะคะร้านหญิงเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปักใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเองนะคะห่างจาก2จุดนี้โดยประมาณ400 เมตรแต่ว่าถ้าท่านไหนมาไม่ถูกยังไงเนี่ยสามารถ search Google Map ได้เลยเป็นชื่อร้าน19 โพธิ์ศรีทองรถมือ2นะคะแล้วก็คันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียง 799,000 คุณลูกค้าที่สามารถจัดเต็มฟรีดาวได้เหมือนเดิมเลยนะหลังจากที่ฟรีดาวแล้วเนี่ยคันนี้ก็จะผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ 13,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะส่วนถ้าคุณลูกค้าท่านไหนอยากจะผ่อนถูกลงกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเงินดาวได้เลยยิ่งเราเพิ่มเงินดาวเท่าไหร่เนี่ยเรทผ่อนต่อเดือนของเราก็จะยิ่งลดลงเท่านั้นเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะนึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะก็ต้องที่นี่เลย19 โพธิ์ศรีทองรถมือ2นั่นเองและสิ่งสุดท้ายก่อนที่จะจากลากันไปนะ ท่านไหนที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้หรือกำลังหารถยนต์สวยๆแบบนี้ใช้งานนะคะก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะกดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยเนาะและก่อนที่จะปิดคลิปกันไปนะหญิงขอแถมอีกนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังหารถยนต์ไฮบริดใช้งานนะหญิงมีอีกหนึ่งคันนะคะก็คือเป็นคันนี้เลยจอดคู่อยู่เทียบหล่อๆกันเลยนะคะคันนี้เนี่ยเป็น Toyota CHR รุ่นตัวใหม่รุ่นท็อปเหมือนกันนะคะแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ในปี 2018 รุ่นท็อปรถใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 80,000 กิโลเท่านั้นเลยนะท่านไหนชอบรถทรง 5 ประตูหญิงแนะนำเป็นคันนี้เลยส่วนถ้าท่านไหนชอบเป็นคัน 4 ประตูนะคะก็แนะนำเป็นคันเมื่อสักครู่นี้เลยซึ่งคันนี้เองนะคุณลูกค้าราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 739,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจรายละเอียดของรถยนต์คันนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะเพราะว่าหญิงมีอัดคลิปแยกไว้ให้แล้วนะคะวันนี้เนี่ย พามาชมรถที่เหมาะกับยุคนี้นะคะรถที่ประหยัดน้ำมันเป็นอย่างยิ่งและเป็นการยืนยันและยอมรับแล้วว่ารถยนต์ของ Toyota Hybrid เป็น 2 ระบบเบนซินไฟฟ้า 2 รุ่นนี้ไม่มีปัญหาการใช้งานแน่นอนค่ะที่สำคัญทางศูนย์ Toyota เนี่ยรับประกันการใช้งานแบตเตอรี่ไฮบริดถึง 10 ปีนะคะเพราะฉะนั้นนอกจากประหยัดน้ำมันแล้วยังกังวลหายห่วงกันไปเลยค่ะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะเรามาเจอกันใหม่กับรถสวยๆแบบนี้คันใหม่เรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมติดตามช่องทางของร้านแล้วก็แวะมาดูรถที่ร้านได้เลยวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็รถสวยๆคันใหม่คันหน้านะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย